สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะนำท่านผู้ชมมาพบกับ 10 อันดับพระเกจิอาจารย์ที่ร้อนแรงที่สุดในรอบปี 2564 ที่ผ่านมาเป็นวัตถุมงคลที่มีการเคลื่อนไหวอย่างดีเป็นที่นิยมและเสาะหาของผู้นิยมพระเครื่องในวงการพระเริ่มต้นด้วยอันดับที่ 10 พระอาจารย์พยุงศักดิ์วัดป่าแดดวัตถุมงคลของอาจารย์พยุงศักดิ์วัดป่าแดดโดยมากจะเป็นเครื่องรางประเภท handmade ทุกชิ้นเนี่ยทำด้วยมือท่านอาจารย์อักขระด้วยตัวเองนะครับต่อมาภายหลังนะก็มีกระแสมีดาราศิลปินมากมายที่มีประสบการณ์จากการมาไหว้ขอพรจึงทำให้วัตถุมงคลของอาจารย์พยุงศักดิ์ติดเข้ามาในอันดับที่ 10 อันดับที่ 9 พระครูบาอริยชาติวัดแสงแก้วโพธิญาณอำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายครูบาอริยชาติโด่งดังมานานแล้วนะครับไม่ต่ำกว่า 20 ปีนะครับวัตถุมงคลท่านรุ่นแรกๆนะครับตั้งแต่ปี 4 กว่าจะมีราคาที่สูงพอสมควรแล้วเป็นที่เสาะหากันในแวดวงลูกศิษย์ไม่ว่าจะพระกิ่งถมที่หรือว่าเหรียญรุ่นแรกก็ยังมีการซื้อขายกันเป็นมาตรฐานในวงการพระเราอันดับที่ 8 จะเป็นท่านใดไม่ได้เลยครูบาจันทร์วัดน้ำแป้งกระแสการจองพระที่สร้างโดยครูบาจันทร์ถือว่าเป็นมิติใหม่ของวงการพระใหม่พระเครื่องของภาคเหนือเราเลยทีเดียวการสร้างออกมาไม่ว่าจะกี่รุ่นก็ล้วนมีลูกศิษย์จองจนหมดสิ้นและมีการขยับราคาจากใบจองหรือแม้กระทั่งพระออกมาแล้วก็มีการขยับราคาขึ้นไปอันดับที่ 7 พระครูเนกขำมาพินันท์วัดดอนตันจังหวัดน่านหรือที่เรารู้จักกันในนามครูบาวัดดอนตันวัตถุมงคลของท่านมีราคาค่อนข้างสูงเนื่องจากมีเซียนพระตลอดจนลูกศิษย์ลูกหาผู้ที่ให้ความเคารพนับถือในจังหวัดน่านช่วยกันยันราคาช่วยกันซื้อเหรียญรุ่นแรกสวยๆทะลุหลักแสนบาทและพร้อมมีคนรับเช่าอยู่ตลอดเวลาอันดับที่ 6 หลวงปู่สิมวัดถ้ำผาปล่องหนึ่งในพระเกจิอาจารย์ที่ได้รับความนิยมตลอดกาลของภาคเหนือเราด้วยความเคลื่อนไหวที่ดีในหลายๆรุ่นโดยเฉพาะรุ่นเมตตาที่ยังถือว่าเป็นรุ่นที่มีความนิยมเป็นอย่างสูงของวัตถุมงคลของหลวงปู่สิมนอกจากนี้ก็ยังมีพระปิดตาและก็พระเหรียญรุ่นอื่นๆอีกมากมายที่ทำให้มีการเคลื่อนไหวได้ตลอดเวลานะครับอันดับที่ 5 หลวงปู่แหวนวัดดอยแม่ปังอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่วัตถุมงคลของหลวงปู่แหวนเช่นเดียวกับของหลวงปู่สิมคือมีหลายๆรุ่นให้ได้เลือกเล่นแล้วมีความเคลื่อนไหวเป็นอย่างดีประกอบกับมีรุ่นนิยมเนี่ยที่สร้างน้อยๆอย่างเช่นเหรียญหน้าวัวเนื้อเงินพับเพียบเนื้อเงินหรือแม้กระทั่งเหรียญทอหนึ่งเนื้อเงินที่มีราคาสูงพร้อมกับหายากแต่ก็เป็นที่ต้องการของนักสะสมหรือว่าลูกศิษย์ลูกหาที่มีกำลังที่จะสามารถพร้อมซื้อได้ตลอดเวลาอันดับที่ 4 ครูบาศรีวิชัยสำหรับครูบาศรีวิชัยนั้นช่วงนี้กระแสมีการ drop ลงมาแต่ก็ยังถือว่าเป็นเกจิอันดับหนึ่งของภาคเหนือเหรียญปี 2482 ยังคงมีความเคลื่อนไหวได้ดีแม้ว่าราคาจะย่อตัวลงมาบ้างวัตถุมงคลรุ่นใหม่ที่ใหม่กว่าหลังจากนั้นเช่นปี 2517 ปี 2536 หรือแม้กระทั่งเหรียญบ้านปางเหรียญข้างพญานาคราคา drop ลงไปพอสมควรแต่ก็ยังมีผู้ที่ศรัทธาเนี่ยเจอสวยๆที่ราคาพอเอื้อมได้เนี่ยก็จะมีการเช่าไว้แต่เหรียญ2482 เป็นตัวช่วยดันให้วัตถุมงคลของครูบาศรีวิชัยยังคงก้าวเดินต่อไปได้อันดับที่ 3 ครูบากฤษดาวัดสันพระเจ้าแดงลูกศิษย์ลูกหาสายครูบากฤษดาวัดสันพระเจ้าแดงโดยมากจะเป็นชาวต่างชาติที่มีกำลังทำให้การสร้างวัตถุมงคลของครูบากฤษดาออกมาทุกรุ่นล้วนมีราคาขยับและก็แพงและหมดภายในเวลาอันรวดเร็วหรือแม้กระทั่งเหรียญรุ่นแรกๆวัตถุมงคลรุ่นแรกๆที่มีการสร้างมาก่อนก็จะมีการเก็บเสาะหาอย่างต่อเนื่องขึ้นไปนะครับจะต่างจากพระเกจิหลายๆท่านที่พอผ่านไปสักพักวัตถุมงคลรุ่นแรกๆก็มีราคาร่วงลงนะครับแต่ของครูบากฤษดายังคงก้าวหน้าต่อไปเรื่อยๆอันดับที่ 2 ครูบาจันตะวัดหนองช้างคืนไม่ต้องกังวลเลยฮะเวลาท่านใดมีขุนแผนครูบาจันตะไม่ว่าจะรุ่น 1 รุ่น 2 ภาษาวงการพระเรานะเปรียบเสมือนเป็นพระเงินสดสามารถซื้อง่ายขายคล่องยิ่งสวยๆนะครับยิ่งมีแต่คนต้องการแล้วมีคนต้องการเวลาเช่าซื้อไปเก็บไปแขวนมักจะไม่มีใครอยากจะปล่อยออกมาอย่างเคลือบดำขุนแผนรุ่นแรกเครื่องดำตอนนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นพระที่สร้างแค่ปี 2537 แต่ราคาองค์แชมป์ปัจจุบันนะครับไม่ต่ำกว่า 350,000 บาทหรือแม้กระทั่งรุ่น 2 สภาพธรรมดาราคาก็หมื่นอัพแล้วเป็นพระที่ขายง่ายอย่างที่ผมบอกและมาถึงอันดับหนึ่งจะเป็นท่านใดไปไม่ได้เลยที่กระแสร้อนแรงมาตลอดปี 2564 ที่ผ่านมาคือหลวงพ่อเกษมเขมโกด้วยกระแสส่วนกลางมีเซียนพระที่นับถือและเป็นสายตรงของหลวงพ่อเกษมจำนวนมากบวกกับผู้ที่ศรัทธาหลวงพ่อเกษมก็มีจำนวนมากเช่นกันทำให้มีความเคลื่อนไหวไปด้วยดีในวัตถุมงคลของหลวงพ่อเกษมแทบทุกรุ่นตั้งแต่รุ่นแรกๆที่นิยมจนถึงรุ่นปี 3 กว่าพูดง่ายๆคือมีราคาแทบทุกรุ่นและมีการเคลื่อนไหวราคาที่ผ่านมาปีที่ผ่านมาปรับขึ้นสูงไปมากก็ครบแล้วนะครับใน 10 อันดับของพระเกจิอาจารย์ที่มาแรงในรอบปี 2564 นี้เดี๋ยว EP ต่อไปมาคอยติดตามชมนะครับ 10 อันดับพระเครื่องที่มีการซื้อขายหมุนเวียนมีมูลค่าสูงสุดในรอบปี 2564 ที่ผ่านมาใบให้ตรงนี้ครับอันดับหนึ่งเนี่ยมีมูลค่าถึง 20 ล้านบาทแต่จะเป็นพระอะไรนั้นมาคอยติดตามชมกันใน EP หน้าครับ